สวัสดีค่ะทุกคนแปลว่ามาแล้วมาอีกแล้วจ้าหน้าบ้านเพิ่งเลิกงานแล้วก็ไปรดน้ำออกค่ะมามาถึงบ้านก็ไม่รดไม่เข้าบ้านเนาะก็เลยไปหลังไปหลังบ้านไปรดน้ำพักนู่นนี่นั่น ทุกคนเข้ามาบ้านเจออะไรความน่ารักของสามี <laughs> นาง นี่ <laughs> เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์จากสามี แล้วนางก็มีของขวัญให้ <laughs> ของขวัญไม่ต้องดูดอกนะว่าอะไรเดี๋ยวจะมีคนโลกสวยก็จะ อวดนู่นนี่นั่นนี่ก็ขี้ข้านขี้ข้านอธิบายนะให้ดูแค่ว่า นางไม่เคยลืมเมียเลยเป็น ดอกไม้ วันครบรอบแต่งงานเนาะ วันนี้แหละวันวันที่ทุกคนดูคลิปเลยเดี๋ยวแพรจะโหลดไทยเลย เป็นวันครบรอบแต่งงานของแพรกับปานิก ไม่ไม่ใช่วันวันที่แต่งงานวันที่มีพิธีนะ วันที่มีพิธีเรา เราไม่ได้นับเนาะเรานับวันที่เราจดทะเบียนกัน อืม <sighs> นางน่ารักนางแล้วนางก็ไม่พูดอะไรนะนางก็แบบว่า นางต้องพาเจเดนไปหาหมอไงหาหมอฟันเนาะ นางเอาวางไว้บนโต๊ะแล้วก็ไม่พูดอะไรเงียบแป๊บเพิ่งเข้ามาเห็น มันแบบว่าของขวัญมันก็แบบว่าไม่ได้ ร้อยล้านสิบล้านอะไรงี้หรอกแต่ว่า แพ้ก็ยังไม่อยากเอามาโชว์เนาะแต่ว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจคือ เขาไม่ได้ลืมเราไงเขาเขายังคิดถึงเราอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างงี้นะเขาแบบว่า วันสำคัญอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะให้ความสำคัญทุกคนดูสวยไหม สวยไหม <laughs> ไปดีใจ เชื่อไหมว่าวันนี้น่ะป่านี่เป็นแปลกๆทั้งวันเลยแหละก็คือ แพรก็คิดแพรก็พูดอยู่กับเพื่อนที่ทำงานอยู่ว่า ป๋านี่เป็นแปลกๆเด้วันนี้น่ะเพราะว่าอะไร ปกติอ่ะแกจะโทรหาแพร ทุกเที่ยงใช่ไหมล่ะวันนี้แกก็ไม่โทร ทั้งๆที่เป็นวันพิเศษอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมแต่เมื่อเช้านี่แกก็ตื่นมาแกก็หอมเลยแกก็ Happy Anniversary ไปเรียบร้อยแล้วแหละแต่ว่าก็คือมันผิดปกติตรงที่ ปกติแกจะโทรหาแพรทุกวันถามเออกินข้าวหรือยังเป็นยังไงงานยุ่งไหมอะไรเงี้ยทุกวันทุกเที่ยง หรือว่าบางทีแกเที่ยงแกไม่ว่างเงี้ยบางทีบ่ายโมงแกก็โทรหาอย่างเงี้ยแต่วันนี้น่ะแกเงียบทั้งวันเลยแพรก็คิดว่า สงสัยไม่ได้อะไรดอกอะไรแบบเนี้ย คิด แอบเสียใจนิดนึงแอบเสียใจนิดนึง <laughs> คิดจนแบบว่าสามสี่โมงเย็น จนมาพูดกับเพื่อนที่ทำงานพูดกับเขียวด้วยว่า นิโคนี่เป็นแปลกๆเว้ยวันนี้ แทบทุกทีน่ะจะโทรหาอะไรอย่างงี้เนาะแต่ทำไมวันนี้ไม่โทรหาแล้วก็เงียบเมื่อข้อความก็ไม่ส่งมาเงียบเลย แสดงว่าจะต้องมีอะไรแน่เลยว่าจะต้องมีอะไร หรือว่านางงอนอะไรหรืออะไรคิดไปทั่ว พูดกับเขียวอยู่มันจะงอนอะไรหรือเปล่าวะอะไรอย่างงี้เนาะ นางก็แบบว่า <laughs> นางก็ไม่พูดเมื่อกี้แพนางเข้ามาไปรับลูกกลับมาก็เข้าไปหาแพรอยู่ข้างหลังก็ที่รถพักนางก็ไม่พูดอะไรนะนางก็แค่มาหอมแล้วนางก็เดิน ไปบอกว่า เดี๋ยวจะพาลูกไปหาหมอฟันก่อนเด้ออะไรอย่างเงี้ย นี่แหละทุกคนที่เขาบอกว่าการที่เรามีคู่ชีวิตเนาะ มันคือ มันมันขึ้นอยู่กับเราเลือกว่าเราจะเลือกคนดีหรือคนเราชอบแบบไหนอะไรเงี้ยแล้วอย่าบอกอ่ะบางคนเขาก็บอกว่าเป็นกระดวงอะไรเงี้ยแต่แพรคิดว่าแพร แพร พิจารณาพอสมควรแพรดูพอสมควรว่านางแบบว่า นาง ดีไหมหรือว่านางเป็นคนยังไงพื้นฐานจิตใจนางเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยเนาะ มันก็เลย ทำให้แพร ตัดสินใจที่จะเลือกเพราะว่าแพรโอเอมาหลายปีนะจริงๆแล้วแพรก็ไม่ยอมแต่งงานไม่ยอมจดทะเบียนสมรสกับนางเพราะว่า ใครที่ได้เห็นเคยดูเอ่อ มนต์รักตู้เกมของแพรแล้วเนาะแพรก็ไม่ยอมจดทะเบียนสมรสกับนางนะเพราะความที่เรากลัว เรากลัวว่า มีเดี๋ยวมีปัญหาแต่ไม่หย่ายากอีกอะไรเงี้ยแพรก็โอเอมานาน จน หลายปี จนถึงวันหนึ่งที่แบบว่าเราปฏิเสธไปได้ว่าเขาเป็นคนดีอะไรเงี้ยเนาะเราก็เลยตัดสินใจที่จะจดทะเบียนสมรสอะไรเงี้ย ส่วนงานแต่งงานก็มันก็เกิดขึ้นหลังจากนั้นหลายปีเพราะว่าแพรไม่ได้แพรไม่ได้เป็นคนต้องการเนาะแต่ว่าทั้งลูกทั้งพ่อทั้งแม่แพรเขาเป็นคนต้องการมันที่อยากให้แพรจัดอยากจะให้เห็นแพรอะไรเงี้ยลูกก็อยากจะเห็น แม่แต่งงานรูปวันเกิดแม่ไอ้รูปงานแต่งงานแม่อะไรเงี้ยทุกคน นั่นแหละใครจะบอกว่าอวดผัวก็อวดเด้อคลิปนี้เนี่ยเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกดีๆจริงๆที่ สิบกว่าปีที่แพรอยู่กับป๋ามา แกไม่เคยลืมแพรเลยแกไม่เคย แกจะคิดถึงเราตลอดเวลาว่า หลายๆเรื่อง จริงๆแล้ว วันนี้ไม่ต้องมีก็ได้นะพูดถึงว่า ถ้ามันไม่มีมันก็จะเป็น ธรรมดาวันหนึ่งที่ เรามานั่งรำลึกเรามานั่งคุยกันอะไรอย่างงี้เนาะ เพราะว่าคิดว่า บางคนฝรั่งเขาก็จะนับพิเศษเป็นสิบปียี่สิบปีอะไรเงี้ยแต่ป๋ามีให้แพรทุกปีเนาะแพรก็เลยดีใจทุกคน <laughs> มีการ์ดให้ด้วยนะ แต่ว่าการ์ดแพรขอแพรขอเก็บไว้อ่านคนเดียวก็แล้วกัน ส่วนของขวัญแพรก็แพรรู้แล้วแหละว่าเป็นอะไร แต่ว่าถูกใจมาก เป็นสิ่งที่แพรกำลังอยากได้อยู่พอดีเลย <laughs> นั่นแหละ แล้วก็ นี่แหละ ความสุขของชีวิตคู่ มันคือการได้ดูแลกัน การได้ปรึกษาหารือกัน การได้มีวันดีๆ การได้มีวันที่ไม่ดี วันที่เศร้า วันที่เราขาดความมั่นใจ วันที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีใครอะไรเงี้ย นี่แหละคือคำว่าชีวิตคู่ คือเราจะต้องมีเขา วันที่แพรรู้สึกไม่ดี เขาก็จะอยู่ข้างแพร หรือว่าวันที่เขารู้สึกว่าไม่ดีเลยวันนี้มันไม่ใช่วันของฉันอะไรเงี้ย แพรก็จะต้องอยู่ข้างเขา คอยให้คำปรึกษาเขา คอยพูดคุย คอย เขาเรียกว่าอะไร คอยเป็นคู่คิดให้เนาะ คอยเดินไปด้วยกันอะไรเงี้ย วันนี้แพรก็ แพรไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงเนาะ แต่ว่าวันนี้คือเรามีความสุขกับชีวิตแต่งงาน เราแฮปปี้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น ไม่ต้องคิดว่าเราไม่เคยทะเลาะกัน เราเราทะเลาะกันบ่อย แต่มันก็จะจบลงด้วยดีทุกครั้ง เพราะว่าไม่งั้นก็คงไม่นั่งอยู่ตรงนี้ มันก็จะมีที่จบของมัน แล้วมันก็จะมีคำพูดที่ทำ เพราะว่าทุกครั้งที่ทะเลาะกัน เพราะแพรเป็นคนที่จะไม่ค่อยชอบทะเลาะ จนกว่าแพรจะไม่ไหวจริงๆ แพรถึงจะพูดขึ้นมา แต่แพรไม่ใช่แบบว่าโวยวายนะ แพรก็จะพูดในสิ่งที่แพรอยากพูดแล้วแพรก็จะเงียบไป ให้เขาได้ไปคิด เสร็จแล้วก็กลับมาคุยกัน ถ้าการการทะเลาะกันของแพรกับป๋านี่คือการเงียบกันไม่คุยกัน ไม่ใช่แบบว่าจะมาตบตีหรืออะไรอย่างงี้กัน ไม่ไม่ได้คืออยู่ในยุคของคนรุ่นใหม่แล้วเนาะ นั่นแหละ ถ้าทะเลาะกันอย่างงี้ จะคิดถึงแพรจะชอบดูนั่งดูรูปเก่าๆ วันเก่าๆอะไร เพราะว่าแพรเป็นคนชอบเก็บ memory ความทรงจำอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็เดี๋ยวมันก็ความรู้สึกดีๆมันมา มันก็จะมาหักลบกันเอง ถ้ามันไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไรมากมายเนาะ นั่นแหละ โอ้แพรก็เลยมาพูด แพรบอกว่าแพรดีใจ ป๋าแพรให้ของขวัญป๋าไปแล้ว แต่บอกว่าบอกไว้ก่อน บอกไว้เลยว่าคุ้มอยู่ที่ลงทุนโทรศัพท์ไปเครื่องนึง ของขวัญที่ได้คืนคุ้มอยู่ นั่นแหละทุกคน คลิปนี้แพรก็มาเล่าให้ฟังมา มาดีใจ ถ้าป๋าอยู่แพรคงจะให้แกเข้ากล้องด้วยแหละวันนี้แต่ว่าแกไม่อยู่เนาะ นี่เป็นดอกไม้ anniversary ของแพร แต่ว่าป๋าพาลูกไปหาหมอไปหาหมอฟันนั่นแหละอย่างที่แพรเล่าให้ฟัง ใครที่มีชีวิตคู่แต่งงานแล้วก็ รักษามันไว้ดีๆเนาะให้อภัยเข้าใจกัน เดี๋ยวมันก็จะถึงวันที่ มันเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ยิ่งแต่เริ่มต้นชีวิตใหม่ๆนี่ ยิ่งเฉพาะกับฝรั่งนี่นะ มันเป็นอะไรที่ยากมากเลย เพราะว่าเราจะต้องเข้าใจวัฒนธรรม เขาเรื่องภาษาเขาแล้วก็ บางอย่าง บ้านเราแสดงออกแบบนี้ แต่บ้านเขาก็เป็นอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ย มันทำให้ มันต่างกันเนาะ มันต้องศึกษากันอีกเยอะ แต่แพรคิดว่าแพรคงวันนี้แพรคิดว่าแพรก็ คงอยู่ตัวแล้วแหละ แต่ใครจะมาคิดว่าวันพรุ่งนี้วันข้างหน้าไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แพรก็เหมือนกัน แต่วันนี้แพรมีความสุขแพร happy แพรก็โอเคแล้วทุกคน ขอบคุณป๋าเด้อ ป๋า thank you นะ for your flower and your present นะแพรเลือกแพรเชื่อว่าป๋าจะต้องเข้ามาดูคลิปนี้ and I love you อะ Happy anniversary นะบี โอเค ทุกคนคลิปนี้แพรไปแหละเด้อ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แพรดังเด้อ บาย ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ดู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 